เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาทำ Creeper Farm กันใน Minecraft Hardcore 1.20 แบบง่ายๆกันครับทุกคน เอาแล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม ZEK KER ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ไปหาปีกอิเรธามานะครับอิเลทราส มาเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ Enchant Unbreaking แล้วก็ Mending เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าส่วนที่จำเป็นนะครับสำหรับการใช้ปีกอิเลธาเนี่ย ก็คือเจ้าตัว Firework Rocket ก็คือพลุนั่นเองนะครับซึ่งส่วนประกอบของพลุเนี่ยเราก็ต้องการ gunpowder ใช่ไหมล่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งแรกเนี่ยมันต้องเป็นบล็อกที่เอาไว้ทำอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำสัก4ชั้นละกันเนาะเดี๋ยวเราหาแมวแถวนี้นะ ขออนุญาต นี่ไง เอาเป็นใช้เป็น stone นะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่านะครับ stone bricks นะครับ craft มาแบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราต้องการ trapdoor นะครับแล้วก็ พรมนะครับผมเดี๋ยวผมวิ่งมาเอาก่อน ไม่มีเลยเหรอตัดเลย นำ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  ตัดเลย ชุบชุบชุบ ฟาร์มของเราก็จะเป็นฟาร์มแบบ easy ก่อนนะครับไม่ต้องใหญ่โตอะไรมากเนาะทุกคน
Okay.
จะได้ง่ายต่อการใช้งานนะครับเดี๋ยวฟาร์มใหญ่ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ ตัดเลย โอเคประมาณนี้ก็เยอะแล้วนะครับโอเคเอามาสักเท่านี้ละกันนะครับ ที่เหลือเก็บไว้อย่างนี้เนาะ โอเคไปต่อไปก็เป็น trapdoor นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนอน สักครู่หนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวไม้ที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นไม้สปริงสปรังสปรง อะไรวะไม้เรียกว่าอะไรวะ ไม้ spruce นะครับผมเป็นไม้นี้นะครับ เอามาเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยว เรายังขาดอะไรอีกนะ น่าจะประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มสร้าง เดี๋ยวเราเริ่มสร้างเค้าโครงมันก่อนนะเดี๋ยวขาดอะไรค่อยว่าอีกทีซึ่งแน่นอนว่าแมวเนี่ยเราต้องการอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่แน่ใจว่าในนี้มันมีแมวกี่ตัวฮะทุกคนเดี๋ยวหินตรงนี้มันก็โอ้โหเผาได้เยอะอยู่เนี่ย มันก็ทำการเผาให้เราอยู่นะเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันถ้าไม่พอนะครับไป ส่วนบริเวณที่ผมจะทำเป็นบริเวณไหนดีนะ ผมว่าเอาจริงๆเนี่ยผมอยาก AFK แล้วก็ได้ผลผลิตของฟาร์มนี้ด้วยนะครับ ส่วนฟาร์ม iron เนี่ย ไม่แน่ใจแฮะ อาจจะย้ายฟาร์ม iron มาอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ แต่ผมว่า สร้างตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ แถวนี้ก็น่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาบริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะได้ฟาร์มนี้มันจะได้เกิดแล้วด้วยนะ ตรงนี้ดีกว่า น่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ แป๊บหนึ่งนะครับผม เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยว ผมจะต่อมา ขออนุญาตนะครับออกจากตรงนี้หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะต่อนี้มา 5 บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 แบบนี้ แล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ อาจจะสอนไม่ ละเอียดเท่าไหร่นะครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ถือว่ามาสร้างเล่นๆนะครับ1 2 3 4 5โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อมา โอเค แล้วตรงนี้ต่อมา 13 บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 นะ เห็นไหม ประหยัดพื้นที่ไหมทุกคน ใช้พื้นที่แค่นิดเดียวเองนะครับ ในการทำ ก็ลองทำกันดูได้นะครับผม โอเค ถือว่าเป็นฟาร์มชั่วคราว 5 โอเค แบบนี้นะครับ ชึบ มาได้แบบนี้แล้วนะครับอันนี้เราทำเป็นชั้นแรกก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นมา 2 บล็อกนะครับ ชึบ ให้มันได้ 2 บล็อกแบบนี้นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเดี๋ยว เปลี่ยนข้างล่างหน่อยไหม จริงๆเราไม่ได้เดินเข้าอยู่ในฟาร์มอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่เปลี่ยนพื้นด้านล่างแล้วกันนะ เสียงอะไรวะ <laughs> เฮ้ย มีอะไรให้แลกบ้างเนี่ย เห็ดเหรอ ไปตายซะ นี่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 มะเขือเปราะเอ้ย มาเดี๋ยวเราปูพรมกันเลยนะครับ พรมเราก็จะตั้งตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เว้นมา2ตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นมา2แล้วก็ตั้งอีก1แบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เว้นห่างกัน2บล็อกประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อไม่ให้แมงมุมเกิดนะครับทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ชึบ เว้น2โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขุดทางลงไปเพื่อ ทำจุดฆ่า creeper นะครับ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้ง เอา3ช่องแล้วกัน ไม่ใช่3ช่องสูง3นะครับ แล้วก็ขุดไปทางนี้เลย ชึบวางน้ำแบบนี้นะครับ ชึบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขุดมาให้น้ำมันสุดนะครับ สุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ วางแคมป์ไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำทางขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค จะได้สะดวก เอ้ย โอเค เดี๋ยวกลับมาเอาแคมป์ไฟแป๊บนึงนะครับทุกคน แคมป์ไฟเราต้องใช้กี่อันวะ 4 อันใช่ไหม แล้วแคมป์ไฟมันคราฟยังไง แบบนี้ใช่ไหม ใช้ไม้ใช้โคล ไม้ ชึบโค โอเค 4 อัน ชึบแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กระจก เดี๋ยวผมเผากระจกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มี hopper ใช่ไหม มี hopper แต่ว่าเหล็กเราไม่พอแฮะ ไปเอาเหล็กก่อน ประมาณนี้แหละ โอเค ประมาณนี้นะครับ เก็บไปก่อน hopper 4 โอเค ขออนุญาตลงนอนอย่างนิ่มนวลนะครับ sleeping ไอ้ซอมบี้มา ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำข้างล่างให้เสร็จก่อนนะครับ ก็วางผิด ลงมาอีกขั้นหนึ่งสิ โอเค วางกล่องไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็วางแคมป์ไฟ ชึบ เดี๋ยวตรงนี้วางกระจกนะครับ เดี๋ยวผมก็ รอมันเผากระจกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตปรับแต่งตรงนี้สักนิดนึงนะครับ เฮ้ย เอ้ย what มาได้ไงวะ โอ้โห ฟาร์ม creeper ขลังนะเนี่ย <laughs> ฟาร์ม creeper นี่ขลังนะเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้แล้วแหละ วางนี้นิดนึง อ่าฮะ เดี๋ยวรอใส่กระจกนะครับ ค่อยว่ากันเนาะ มาเดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จเลยนะครับ ก็คือชั้นแรกเราก็ จะต้องใช้อันนี้ trapdoor ชึบครับมาเลยนะครับ แล้วก็วางปิดข้างบนให้หมดเลยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้แมวนั่งนี้นะครับ ก็ชั้นแรกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชั้นแรกก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องเอาบล็อกมาปิดด้านบนด้วยนะ เดี๋ยวผมสร้างชั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็ต้องปิดอยู่ดีแหละ มาสร้างสัก4ชั้นนะครับ Let's go
1 hour later.
โอเคนะครับ ตัดกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยผมก็ได้สะสมแมวมาครบแล้วนะครับ ก็ประมาณ10ตัวได้ละมั้ง เดี๋ยวเอาเชือกมาสักนิดนึงนะครับ เพื่อลากแมวขึ้นไปเนาะเดี๋ยวนับตัวก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 อีก2ตัวอยู่นี่นะ โอเค ไป เดี๋ยวเราพาน้องขึ้นไปกันนะครับ โอเค บินไปเลยนะครับผม เดี๋ยวให้น้องวาร์ปตามมาเนาะชวบจะเห็นได้ว่าผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่วาร์ปมาเลยเป็นไง บอกแล้วสุดเกิน ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นจุด AFK ขึ้นไปนะครับ มา เดี๋ยวเราพาน้องลงไปก่อนเลยนะครับน้องช่วยลงไปอยู่ข้างล่างก่อนได้ไหมครับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ มานี่เลย นะครับ พามา2ตัวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะวางไว้2ฝั่งตรงนี้นะ อึบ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 โอเค ให้น้องอยู่นี้นะครับ อีกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What What เฮ้ย มันโดนอะไรวะ มันลงมาอยู่ในนี้หรือเปล่า มันต้องงั้นสิเพื่อน น้องตายไปตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอาก่อน เราดีนะเรามีสำรองไว้ มาเลย วุบโอเคนะครับ มาเดี๋ยวเราลากทีละตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลากก่อนแล้วกันนะ ไปโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วางแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้คำว่าวาง <laughs> โอเค ผมก็ได้จัดระเบียบแมวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาเอากระจกที่เผาไว้นะครับ ใช้เอามาเลย เอามาเถอะนะครับ เดี๋ยวเราทำที่ FK ด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวผมต้องปักทอชกันสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่ไม่ให้รอบๆนอกเนี่ยจะมี monster เกิดนะครับ มันส่งผลต่อฟาร์มเราด้วยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตปักไฟกันสักนิดนึงนะครับ ชูวบ โอเค มา เดี๋ยวเราไปทำจุด FK กันสักครู่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย ซึ่งเราต้องต่อ จากพื้นเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ 120 บล็อกนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อไป โดยประมาณก็100แล้วนะครับ เดี๋ยวผมต่อไปอีก 20 แล้วกัน โอเค ประมาณนี้บินขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ขึ้นมาเลยครับ ชึบ ฮึบ โอเค เดี๋ยว ประมาณนี้ใช่ไหม เอาชั่วคราวไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมฟาร์มเราก่อนนะครับ โห ดูดิ ดู monster เกิดดิ เกินไปวะนะ ก็เอากระจกมาปิดตรงนี้ด้วยนะทุกคน ชึบ ปิดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ระวังฟาร์มระเบิด มาเดี๋ยวเราเปิดใช้งานเลยแล้วกัน ตรงนี้ขุดออกไป โอเคมา เดี๋ยวผมขุดไฟก่อนนะครับ
1 hour later.
โอเคไป เดี๋ยวเราไปทดสอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เราไปทดสอบฟาร์มของเรากันเลยดีกว่านะครับทุกคน มา เดี๋ยวเราลอง AFK ดูสักพักหนึ่งนะครับ ว่ามีเกิดบ้างหรือเปล่านะครับ landing มาขออนุญาต AFK แป๊บนึงนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับ ส่วนผลงานก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย